ปีนะครับ เป็นวันต้นไม้ประจำปีแห่งชาติ
ฟังข่าวสาร จากท่านนายก
และกรมป่าไม้ได้เชิญชวนหน่วยงานสังกัด
เทศมนตรี สารพีครับ
ของกระทรวงมหาดไทย
วันต้นไม้แห่งชาติ
ได้จัดกิจกรรม วันต้นไม้ประจำปีแห่งชาติพ.ศ. 2566 นะครับ
ให้รักสิ่งแวดล้อม
ซึ่งทางเทศบาลก็ได้จัด
ฮักต้นไม้
ขึ้นในช่วงวันที่ 9 มิถุนายน นะครับร่วมกับ พ่อแม่พี่น้องในองค์กรในชุมชนในตำบลสารพี
เอานี่แตกละ แตกยอดละเดี๋ยวได้กินละปีหน้าปีไหน
ได้มีการปลูกต้นไม้ นะครับ ได้มีการปลูกต้นไม้เมือง
มีต้นไม้มันจึงดีท่านนายกเอ้ย
ศาลเจ้าพญาเจ้าเมืองหลักเมือง
ร่มรื่น
หรือว่าศาลเจ้าหลักเมืองของเรา
หมูมีต้นไม้ใบบัง
เพื่อเป็นสิริต่อ หน่วย
ฮ้อนเปี้ยงเปี้ยง
คนเชียงใหม่ของเรา
ร้อนก็รับเต็มเต็ม
นะครับในการกิจกรรมในนั้นนะครับได้มีวัตถุประสงค์ครับเพื่อกระตุ้นจิตสำนึก
แดดก็แดดเปี้ยงเปี้ยง เนี่ย มีต้นไม้ใบเงานี่ดีละ
ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่
จุ่มเย็น
และเจ้าหน้าที่เทศบาล
จุ่มเย็นร่มรื่น
ได้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ การฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้แห่งชาติ เป็นการปลูกต้นไม้ในที่สากลนะ อีกทั้งยังช่วยป้องกันและลดกระทบการเปลี่ยนแปลง ทางสภาพภูมิอากาศ ลดสภาวะ การเป็นพิษเป็นฝุ่น ละอองในหมอกควันนะครับ
งานประโยชน์มัน
ดังนั้นก็ทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการปลูกต้นไม้
ประโยชน์เยอะแยะ
เมือง
ต้นหมาก
ซึ่งเป็นเท่าเราใช้หิน ยก
อ๋อปลูกต้นหมาก
ก่อนนะครับมาปลูกไว้ที่ศาลเจ้าหลักเมืองของเรา
ศาลเจ้าหลักเมือง
ครับ เรื่องต่อไปนะครับเรื่องที่สอง